ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราช และความเสียสละของบรรพบุรุษไทย ข้าพเจ้า จะจงรักภักดี ต่อชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์
คลิปวิดีโอนี้สะท้อนบทบาทของสภานักเรียนโรงเรียนบ้านเตรียมปัญญา ในการขับเคลื่อนข้อคิดเห็นสภานักเรียน ภายใต้หัวข้อ ที เอส ซี รักชาติศาสน์กษัตริย์ กิจกรรมเริ่มต้นจากการจัดกิจกรรมหน้าเสาธง เพื่อปลูกฝังความรักชาติและระเบียบวินัย ความภาคภูมิใจในความเป็นไทย โดยมีนักเรียนเป็นผู้จัดและดำเนินกิจกรรมด้วยตนเอง จากนั้นเป็นกิจกรรมเสริมด้านศาสนาอิสลาม ซึ่งมุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีความเข้าใจในหลักธรรมทางศาสนา และนำไปใช้ในชีวิตประจำวันอย่างเหมาะสม
เป็นคนดีมีวิชาที่เตรียมปัญญา รู้เวลารู้หน้าที่จำให้มั่น
นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมที่น้อมนำพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน อาทิ การจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมการเรียนรู้ผ่านเทคโนโลยี การใช้ชีวิตอย่างพอเพียง พัฒนาทักษะชีวิต การรักษาสิ่งแวดล้อม ตลอดจนการมีส่วนร่วมในกิจกรรมจิตอาสา ซึ่งล้วนเป็นการสร้างพื้นฐานของการเป็นพลเมืองดีในอนาคต กล่าวโดยสรุป กิจกรรมที่ดำเนินการโดยสภานักเรียนในครั้งนี้ ไม่เพียงสร้างโอกาสให้นักเรียนได้แสดงศักยภาพ แต่ยังเป็นกระบวนการเรียนรู้ที่ส่งเสริมให้เกิดความภาคภูมิใจในตนเองและความผูกพันกับโรงเรียนอย่างยั่งยืน
เติมปัญญาวิชาการล้ำเลิศมาเถิดมาร่ำเรียนเพียรศึกษา